สวัสดีครับก็มาพบกับครูณเด่นอีกแล้วนะครับกับ Aksorn Learn นะครับวันนี้ก็เป็นคณิตศาสตร์ป สอง นะครับเล่มที่สองอีกเช่นเคยนะฮะหัวข้อนี้เป็นหัวข้อของสูตรคูณนั่นเองครับไหนนักเรียนคนไหนเคยเรียนสูตรคูณมาละยังไม่เคยถูกไหมฮะเออป สอง ยังไม่เคยเรียนสูตรคูณเนาะด้านข้างหลังครับอยากรู้ไหมลูกว่าสูตรคูณคืออะไรลูกมาดูทีนี้สูตรคูณครับครูต้องทวนไปแบบนี้ก่อนหนูเรียนเรื่องอะไรมาแล้วบ้างลูกการบวกเรียนยังเรียนแล้วการคูณเรียนยังเรียนแล้วโอเคนะอ่ะครูขอทวนตรงนี้ให้ก่อนดังนั้นหนูลองมาดูตรงนี้ครับ ถ้าครูเขียนว่า สามบวกกันทั้งหมด สี่ตัวลูกแบบนี้ลูกแสดงมันจะมีกี่กลุ่มสี่กลุ่มลูกกลุ่มละสามโอเคนะกลุ่มละสามดังนั้นตัวนี้บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ครับสิบสองเนาะ หนูเขียนเป็นการคูณได้ไหมลูกได้ตรงนี้นะลูกหนูเขียนเป็นการคูณได้ก็คือมีกี่กลุ่มลูกสี่กลุ่มคูณกับกลุ่มละสามลูกจะได้เท่าไหร่สิบสองเหมือนกันแล้วที่ครูสอนไปครั้งที่แล้วก็คือสี่คูณสามเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับอะไรนะลูกสลับเลยสลับที่การคูณนั่นเองดังนั้นสี่คูณสามจะมีค่าเท่ากับสามคูณกับสี่จะได้สิบสองเหมือนกันนะลูกโอเคนะ ซึ่งตรงนี้เองลูกเรานำมันไปประยุกต์ใช้เป็นสูตรคูณนั่นเองโอเคนะครับดังนั้นมาดูลูกว่าสูตรคูณคืออะไรตรงนี้นะลูกอ่ามาดู โอเคนะครับตรงนี้มาดูลูก เขาบอกว่าสูตรคูณเนี่ยคือการบวกจำนวนเดียวกันหลายๆจำนวนนะฮะสามารถเขียนแสดงอยู่ในรูปของการคูณได้เช่นยังไงลูกอ่ะมาดูตรงนี้เลยนี่ใหญ่ๆเลยลูกนะมาดู ถ้าครูเอาสองมาบวกลูกหนูดูตัวแรกลูก สองมีกี่ตัวหนึ่งตัวก็คือมีหนึ่งกลุ่มนั่นเองดังนั้นถ้าครูเขียนเป็นการคูณลูกมีสอง หนึ่งกลุ่มก็คือจะได้หนึ่งคูณกับสองมีค่าอะไรลูกสองนั่นเอง โอเคนะต่อไปไล่ไปเรื่อยๆลูกถ้ามีสองแบบนี้กี่ตัวลูกสองตัวก็คือมีกี่กลุ่มสองกลุ่มกลุ่มละสองก็เป็นสองคูณสองเท่ากับสี่นั่นเองลูกโอเคนะทีนี้ไปต่อลูกสองบวกกันทั้งหมดสามตัว โอเคนะดังนั้นหนูเขียนเป็นการคูณได้ไหร่ลูกสามคูณกับสองจะได้หกดังนั้นอ่าครูจะเริ่มให้ดูเห็นแล้วนะ ตรงนี้ลูกดูสังเกตลูกว่ามันจะเป็นยังไง สอง สอง เพราะมันเป็นอะไรลูกหนูเอาเป็นเลขตัวเดิมแต่มันบวกจำนวนเพิ่มแค่นั้นเองตัวแรกบวกกี่กลุ่มลูกกลุ่มเดียวสองบวกสองกลุ่มสามบวกสามกลุ่มไปเรื่อยๆแบบนี้ดังนั้นหนูสังเกตนะลูกนะว่าไอ้ตัวที่มันคือตัวข้างหน้าตรงเนี้ย อ่ามาดูลูก มันคือจำนวนกลุ่มของเราลูกถ้าสองบวกกันตัวเดียวก็เขียนเป็นหนึ่งคูณกับสองใช่ไหมลูกอันนี้ที่เราเรียนมาแล้วเนาะโอเคนะลูกข้างหลังทันไหมลูก เออข้างหลังบอกทันนะมาดูลูกสองบวกกันสองตัวก็เขียนเป็นสองคูณสองลูก สองบวกกันสามตัวก็เขียนเป็นสามคูณสองลูกอันนี้เรียนมาแล้วนะ สองบวกกันสี่ตัวก็เป็นสี่คูณสองลูกหนูไล่ไปเรื่อยๆจนถึง ล่างสุดโลกหนูไปดูโลกล่างสุดมีสองบวกกันทั้งหมดกี่ตัวลูกนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดและเก้าลูกมีสองบวกกันทั้งหมดเก้าตัวดังนั้นหนูก็จะเขียนได้ว่าสองโทษเก้าคูณกับสองนะครับโอเคนะโอเคนะซึ่งตัวนี้ลูกมีสองอยู่ทั้งหมดบวกกันเก้าตัวนะจะมีค่ามาเป็นสิบแปดซึ่งไอ้ตรงนี้แหละเราไม่ต้องเขียนฝั่งนี้ลูกนี่เราไม่ต้องเขียนฝั่งนี้มันเยอะลูกเราก็เขียนมันเป็นสูตรอะไรนะลูกสูตรคูณนั่นเองอ่าใส่หัวใจไว้ลูกนี่วันนี้เรามาเรียนกันในหัวข้อของสูตรคูณนะลูกนะอ่ามาดูทีนี้สูตรคูณถ้าหนูสังเกตนะลูกสูตรคูณเนี่ยมาดูค่าของมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นยังไงลูกมาดูเชิบตรงนี้อ่ะค่าของมันจะเพิ่มขึ้นแบบเท่าเดิมลูกอ่าอันนี้หนูเอาเลขอะไรลูกเลขสองดังนั้นค่าตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลูกทีละสอง สองไปเป็นสี่เพิ่มเท่าไหร่ลูกเพิ่มสองอ่าหนูเรียนการบวกมาแล้วนะลูกนะมาดูลูกทีนี้ลูกสี่ไปหกเพิ่มเท่าไหร่ลูกเพิ่มสอง หกไปแปดเพิ่มสองลูกเห็นไหมลูกมันเพิ่มขึ้นทีละสองไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะเราเรียกว่าเป็นสูตรคูณนั่นเองโอเคนะไม่ว่าหนูจะเพิ่มมายังไงก็ตามลูกตรงนี้ลูกมันจะเพิ่มทีละเท่าไหร่หมดเลยลูกเพิ่มทีละสองลูกอ่าโอเคนะครับข้างหลังทันไหมลูกเพิ่มทีละสองแบบนี้โอเคนะอ่ะเดี๋ยวอันนี้ครูอธิบายการบวกให้อยู่ในรูปแบบของการคูณก่อนโอเคนะแล้วเดี๋ยวพอหนูเข้าใจตรงนี้ปุ๊บครูจะพาหนูไปท่องสูตรคูณลูกอ่าอยากท่องแล้วนะเออครูก็อยากลูกไปลูกมาลูกดังนั้นอันนี้ลูกมาดูข้างล่างนิดนึงลูกมาดูตรงนี้จะเห็นว่าสอง สี่ หก แปด สิบเรื่อยๆไปที่ครูดูตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยนี่นี่นี่ข้างหลังตรงนี้นะลูกแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลูกทีละสองหนูไฮไลท์คำนี้ไว้เลยลูกเพิ่มขึ้นทีละสองเราก็เลยเรียกมันว่าสูตรคูณแม่สองนั่นเองโอเคไหมลูกเออดังนั้นหนูตอบครูง่ายลูกถ้าครูถามว่าสูตรคูณแม่สองตัวเลขของมันจะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะลูกข้างหลังลูกโอ้โหสองลูกเก่งมากอืกว่าจะสองจะหลุดนะลูกนะเออเก่งลูกครูลุ้นตามลูกนะดูลูกดังนั้นถ้าสูตรคูณแม่สองเพิ่มขึ้นทีละสองแอบเมื่อกี้ครูเขียนอธิบายให้หนูดูแล้วนะลูกเนาะฝั่งนี้เนาะเชิบจากตรงนี้ลูกนี่เพิ่มขึ้นทีละสองนะครับผมโอเคนะทีนี้ถ้าเป็นแม่สามแล้วลูกแม่สามแม่สามก็จะเพิ่มขึ้นทีละอะไรลูกให้ลองเดาลูกลองเดาเพิ่มขึ้นทีละข้างหลังลูกข้างหลังไม่ตอบข้างหน้าบ้างลูกฝั่งนี้ลูกตอบเท่าไหร่ลูกเพิ่มขึ้นทีละสามเก่งอือหือหาที่ไหนเก่งเท่านี้ไม่มีแล้วลูกนะมาลูกเออดังนั้นสมัยครูอยู่ปสองครูยังดีดลูกแก้วอยู่เลยลูกนะอืมเด็กสมัยนี้ตอบได้เก่งนะลูกมาลูกใครนะลูกมาดังนั้นแม่สามก็เพิ่มขึ้นทีละอะไรทีละสามเช็คก่อนเลยลูกเช็คก่อนเช็คก่อนว่าจริงหรือเปล่าหรือครูโกหกนะลูกเออเช็คลูกเพิ่มเท่าไหร่ลูกสามไปหกเพิ่มสามลูกหกไปเก้าเพิ่มเท่าไหร่ลูกสามเก้าไปสิบสองเพิ่มสามอือหือเช็คต่อลูกให้ครบลูกเพิ่มทีละสามลูกตัวนี้สิบห้าไปเป็นสิบแปดก็เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ลูกสามเหมือนกัน เพิ่มสามหมดเลยลูกนี่เพิ่มขึ้นทีละสาม ดังนั้นหนูสังเกตมันจะเพิ่มขึ้นเท่ากันหมดเลยลูกเพิ่มขึ้นทีละสามเราก็เลยเรียกมันว่าสูตรคูณแม่สามนั่นเองโอเคนะแต่แต่โอเคนะเมื่อกี้ครูบอกว่าการคูณกับการบวกเนี่ยมันสัมพันธ์กันถูกไหมลูกดังนั้นหนูลองมาดูซิว่าฝั่งเนี้ย เหมือนกับแม่สองที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้หรือเปล่าได้มาดูอันนี้มีสามอยู่กี่ตัวลูกหนึ่งตัวก็เขียนเป็นหนึ่งคูณกับสามอ่าตรงนะลูกนะฝั่งนี้ลูกสามกี่ตัวสองตัวเขียนเป็นสองคูณกับสามเก่งมากลูกต่อไปตอบครูนะลูกนะมีสามกี่ตัวสามตัวข้างหลังลูกอู้เออตอบครูลูกเท่าไหร่นะสามคูณกับสามเก่งมากอือหือขอไปตรงนี้ลูกนี่ตัวสุดท้ายเลยลูกมีสามบวกกันกี่ตัวลูกนับก่อนลูกนับก่อนอย่าเพิ่งรีบเออบางคนตอบสี่มาลูกนะไม่ใช่ลูกครูข้ามไปแล้วข้างล่างลูกข้างล่าง ข้างล่างลูกกี่ตัวลูกนับลูกเก้าตัวดังนั้นก็เขียนเป็นเก้าคูณกับสามนั่นเองโอเคนะฮะดังนั้นหนูก็บวกกันมาลูกจะได้ค่าออกมาเป็นเท่าไหร่ลูก สามคูณกับหนึ่งก็โทษหนึ่งคูณกับสามจะได้สามลูกสองคูณกับสามได้หก สามคูณกับสามได้เก้าโอเคไหมลูกหนูก็บวกเพิ่มทีละสามไปเรื่อยๆจนถึงเท่าไหร่ลูกสามบวกกันทั้งหมดเก้าตัวได้ยี่สิบเจ็ดนั่นเองโอเคไหม ซึ่งมันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลูกทีละสามเราเรียกว่าสูตรคูณแม่ แม่เออแม่สามนะลูกนะเออโอเคนะลูกไฮไลท์คำนี้ไว้ แล้วหนูทราบเลยเมื่อกี้แม่สองเพิ่มขึ้นทีละสองลูกแม่สามก็เพิ่มขึ้นทีละสามนั่นเองแล้วถ้าครูถามลองคิดลูกเป็นคำถามชวนคิดลูกใครตอบได้ตอบลูกนะเออใครตอบได้ขอให้บ้านรวยลูกมาลูกถ้าเพิ่มขึ้นทีละสี่เราเรียกว่าสูตรคูณแม่เดาลูกเดา เดาลูกข้างหลังอ๋อแม่เออสี่ลูกนะเออมาลูก ทำไมตอบเก่งจังเลยลูกนะเออครูสอนไม่เหนื่อยลูกนะตอบเก่งเหลือเกินมาลูก แล้วหนูตอบมาแล้วเนาะ ดังนั้นถ้าเป็นเพิ่มทีละห้าก็เป็นสูตรคูณแม่ห้านั่นเองโอเคเนาะทันนะข้างหลังเนาะโอเคลูกแล้วหนูเข้าใจระหว่างการบวกกับการคูณเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคนะลูกทีนี้ครูขอไปอธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยลูกนิดเดียว มาดูลูกอ่า ตรงนี้ลูกมาลูก การเขียนแสดงการคูณและผลคูณของจำนวนนับกับสองลูกเอาแล้วลูกเอาแล้ว สองลูกดันเมื่อกี้หนูเจอมาแล้วลูกสองอ่าหนึ่งคูณสองได้สองลูก สองคูณสองลูกอ่าครูอธิบายต่อมาจากการบวกนะลูกอันนี้มีกี่กลุ่มหนึ่งกลุ่มกลุ่มละสองก็มีผลลัพธ์เท่ากับสองลูก อันนี้มีกี่กลุ่มสองกลุ่มลูกกลุ่มละสองก็มีผลลัพธ์เท่ากับสี่ฝั่งนี้กี่กลุ่มลูกสามกลุ่มกลุ่มละสองอีกเช่นเคยก็ได้หกนะฮะดังนั้นหนูสังเกตลูก ว่าไอตัวหลังเนี่ยมันเป็นอะไรเหมือนกันหมดเลย อ่ะครูลากทีเดียวยาวๆเลยลูกนะมาลูกนี่ ตรงนี้ลูกเชิบไปอะไรลูกเป็นสองหมดเลยจ้า ข้างหน้ามันโลกมันก็คูณตั้งแต่เลขอะไรโลกหนึ่งโลกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคนะหนูเรียนแค่นี้ก่อนลูกปสองเรียนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขึ้นไปหนูค่อยเรียนเยอะขึ้นโอเคไหมลูกเอาแค่นี้ก่อนนะลูกนะมาลูก ดังนั้นอันนี้เรียกว่าสูตรคูณแม่สองนั่นเองหนูไฮไลท์ไว้ลูก ดังนั้นหนูตอบครูซิลูกไหนครูสอนไปแล้วเมื่อกี้ว่า ถ้าสูตรคูณแม่สองมันจะต้องเพิ่มทีละเท่าไหร่นะข้างหลังลูกอู้ ทีละสองค่ะอ่าครูตอบเองลูกนะเมื่อกี้ลูก <laughs> หนูไม่ได้ตอบมาลูกมาลูกดังนั้นเพิ่มขึ้นทีละสองนั่นเองโอเคนะครับลองเช็คลูกสองไปสี่เพิ่มเท่าไหร่เพิ่มสองตัวนี้สี่ไปหกก็เพิ่มขึ้นสองตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นสองดันเพิ่มขึ้นสองเรื่อยๆแบบนี้เรียกว่าสูตรคูณแม่สองนั่นเองอ่าถ้าฝั่งนี้ลูกหนูมาดูด่วนจีเลยพี่จ๋ามาลูกนี่ตรงนี้ลูก อ่าเลขอะไรลูกเลขสาม เลขสามโอเคนะฮะคูณหนึ่งได้อะไรลูกหนึ่งกลุ่มกลุ่มละสามได้สามลูกต่อไปกี่กลุ่มสองกลุ่มกลุ่มละสามได้หก สามกลุ่มกลุ่มละสามได้เก้าเหมือนกันกับเมื่อกี้เลยลูกดังนั้นเช็คลูกฝั่งนี้เพิ่มทีละเท่าไหร่จ้า เดี๋ยวข้างหลังตอบครูลูกสามไปหกเพิ่ม สามลูกหกไปเก้าเพิ่มเท่าไหร่ลูกสามลูกเก้าไปสิบสองก็เพิ่มสามดังนั้นครูขี้เกียจแล้วนะลูกเออครูขี้เกียจแล้วหนูขี้เกียจยังลูกขี้เกียจแล้ว โอ <laughs> เคลูกนะดังนั้นมาดูลูกหนูไล่ไปเรื่อยมันก็จะเพิ่มทีละเท่าไหร่ทีละสามไปเรื่อยๆโอเคนะดังนั้นเราก็เลยเรียกมันว่าสูตรคูณแม่อะไรลูกแม่สามนั่นเองเก็ตไหมลูกอ่าเข้าใจนะลูกนะโอเคนะครับโอเคนะปสองข้างหลังเข้าใจไหมลูกฝั่งนี้ เข้าใจฝั่งนี้เข้าใจนะลูกเออเก่งมากลูก ดังนั้นตอนนี้หนูรู้จักอะไรไปแล้วลูก สูตรคูณแม่สองกับแม่สามโอเคนะอ่ะหนูหัวใจตรงนี้ไปนิดนึงลูกมาลูกครูจะสรุปให้ฟัง ตรงนี้ลูกมาดู อ่าเขาบอกว่าสูตรคูณแม่สองเนี่ยเป็นผลคูณของแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นไฮไลท์ครับนักเรียนทีละสองนั่นเองและสูตรคูณแม่สามผลคูณของมันก็จะเป็นแบบที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะลูกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเพิ่มขึ้นทีละสามลูกเก่งมาก ดังนั้น ถ้าเป็นสูตรคูณแม่อะไรลูกแม่สี่ลูกมาลูกแม่สี่ห้าหกเจ็ดแปดถึงเก้า ผลคูณของหนูก็จะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลูกทีละสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเหมือนกันแม่สี่ก็จะเพิ่มทีละสี่ลูกแม่ห้าเพิ่มทีละห้าไล่ไปเรื่อยถึงสูตรคูณแม่อะไรนะลูกแม่เก้าก็จะเพิ่มทีละเก้านั่นเองโอเคไหมลูกข้างหลังลูกวู้วู้เอ้ยข้างหลังเข้าใจนะลูกนะเออใครเข้าใจแล้วไม่กล้าตอบส่งเสียงมาลูกกรี๊ดมาเออมานะข้างหลังกรี๊ดแล้วลูกนะเออ เพื่อนไม่ได้แกล้งใช่ไหมลูกหนูตอบครูใช่ไหมลูกโอเคนะลูกนะเออนั้นตอนนี้ได้สูตรคูณไปสองแม่แล้วคือแม่สองกับแม่สามพร้อมกันหรือยังเอ่ย อ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครูจะพาท่องสูตรคูณนะลูกพร้อมไหมลูกข้างหลัง พร้อมอ่าข้างหลังบอกพร้อมแล้วลูกนะเออเสียงครูลูกมาดูสูตรคูณลูกอ่า แม่หนึ่งครูอธิบายก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะพาท่องแม่สองกับแม่สามนะลูกโอเคนะลูกที่เหลือแม่สี่ถึงแม่เก้าให้หนูไปฝึกท่องมาโอเคนะลูกฝึกท่องตามที่ครูสอนเลยนะใครท่องได้เก่งลูกเออโอเคนะลูกใครอยากรวยท่องให้ได้ลูกเก่งลูกมาดันขอแม่หนึ่งก่อนมาดูแม่หนึ่งลูก แม่หนึ่งก็คือสูตรคูณที่มันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลูกทีละหนึ่งนั่นเองดันหนูสังเกตลูกนี่ ตรงนี้ลูก ชึบ เลขหนึ่งหมดเลยลูกอ่าข้างหน้าลูกแบ่งเป็นหนึ่งกลุ่มกลุ่มละหนึ่งนะครูไม่พูดแล้วนะกลุ่มละหนึ่งหมดนะลูกนั้นแบ่งหนึ่งกลุ่มก็ได้อะไรลูกได้หนึ่งสองกลุ่มก็ได้สองสามกลุ่มได้สามลูกหนูจะเห็นว่าถ้าเราแบ่งเป็นกลุ่มละหนึ่งหมดมันมีกี่กลุ่มก็ได้ตามนั้นโอเคไหมลูกสมมติมีเก้ากลุ่มก็ได้อะไรลูกได้เก้าโอเคไหมเอออันนี้คือแม่หนึ่งนะลูกนะอันนี้ไม่ยากไม่ยาก ดังนั้นหนูก็ดูง่ายๆลูกว่า ถ้าสูตรคูณแม่หนึ่งเนี่ยมันคูณกับเลขตัวไหนก็จะได้เลขตัวนั้นเลยสมมติว่าครูเอาหนึ่งไปคูณกับเลขหนึ่งก็ได้เลยลูกเลขหนึ่ง ใช่ไหมลูกถ้าครูหนึ่งไปคูณกับเลขสองลูกได้เลยลูกได้สองนั่นเองโอเคนะครับโอเคนะหนูจะสลับการคูณยังไงก็ตามคำตอบเท่าเดิมนะลูกโอเคนะ อ่ะทีนี้มาดูครูจะสอนหนูท่องสูตรคูณสองแม่ลูกนี่แม่นี้ลูกหัวใจไว้ลูกนี่แม่สองกับแม่สามลูก โอเคนะอย่าลืมแม่อื่นไปฝึกท่องมานิดนึงนะครับผมโอเคนะอ่ะมาดูลูก ทีนี้ท่องสูตรคูณลูกอ่ะครูจะพูดช้าๆก่อนโอเคนะลูกนะอ่าตรงนี้นะ ตัวแรกลูกอ่านอ่านว่าอ่าครูเขียนคำอ่านได้ด้วยลูกหนึ่งคูณสองเป็นอ่าครูใช้คำว่าเครื่องหมายเท่ากับก็คือเป็นนะลูกนะเครื่องหมายเท่ากับคือเป็นอันนี้คือหนึ่งคูณสองเป็นเท่าไหร่เป็นสองอ่ะครูเขียนคำอ่านให้ดูลูกมาลูก หนึ่งลูก คูณสองอ่าใครจะมีกลับหรือไม่มีกลับก็ได้นะลูกนะเออหนึ่งคูณสองลูกเป็นเครื่องหมายเท่ากับครูเขียนเป็นเป็นนะลูกหนึ่งคูณสองเป็นเท่าไหร่ลูกดูผลลัพธ์ผลลัพธ์คือทางขวาของมันลูกหนูตอบครูลูกผลลัพธ์เป็นสองจ้าเก่งมากลูกอ่าดังนั้นบรรทัดแรกอ่านว่าอะไรลูกหนึ่งคูณสองเป็นสองนั่นเองโอเคนะลูกบรรทัดต่อไปลูกไหนลองอ่านให้หนูข้างหลังลูกตอบครูหน่อยลูกบรรทัดต่อไปลูกบรรทัดนี้ลูก อ่าสีซ้ำกันลูกนะเดี๋ยวมองไม่เห็นลูก ตรงนี้ลูกอ่าสีเขียวลูกอ่านว่าอ่านว่าเอ้ยสองคูณสองเป็นสี่นั่นเองลูกเก่งมากแต่ใครตอบลูกเมื่อกี้ไม่มีลูกนะอ่ามีโอเคนะลูกมา ดังนั้นหนูก็ไล่ไปเรื่อยลูกต่อไปลูก สามคูณสองเป็นหกครับต่อไปก็สี่คูณสองเป็นแปด ทำไมหนูถึงได้แบบนี้ลูกตามที่ครูสอนหนูไปเมื่อกี้ลูกว่าสูตรคูณแม่สองมันจะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ครับไหนใครตอบครูทีละสองนั่นเองตัวแรกเป็นสองถูกไหมเพิ่มทีละสองลูกเป็นสี่เพิ่มอีกสองเป็นหกลูกเพิ่มอีกสองเป็นแปดลูกไล่ไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะดังนั้นมาท่องสูตรคูณพร้อมครูลูกมาลูกตัวแรกลูกอ่ะไปเลยนะหนึ่งคูณสองเป็น สองลูกสองคูณสองเป็นสี่ลูกไปเร็วๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวลูกเอาช้าๆก่อนบางคนยังไม่ทันลูกนะข้างหลังลูกมาลูกอันแรก หนึ่งคูณสองเป็นสองลูกอ่า ตอบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอ่อนหวานลูกอ่อนหวานหนึ่งคูณสองเป็นสองไม่ต้องมีขานะลูกนะเออไม่ต้องมีขาลูกเออท่องนะลูกท่องสองคูณสองเป็นสี่เออสามคูณสองเป็นหกลูกสี่คูณสองเป็นแปดลูก ห้าคูณสองเป็นสิบหกคูณสองเป็นสิบสองลูกเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่แปดคูณสองเป็นสิบหกและสุดท้ายลูกเก้าคูณสองเป็นสิบแปด ถ้าหนูไปเรียนระดับที่สูงกว่านี้มันจะมีเยอะขึ้นกว่านี้อีกโอเคไหมลูกปสองเอาเท่านี้ก่อนก็คือถึงเลขเลยลูกเลขเก้าแล้วกันนะลูกนะอ่ามาดูลูกที่ท่องอย่างไวลูกเอาใหม่ลูกพร้อมกันข้างหลังพร้อมไหมลูกวู้ เดี๋ยวใครพร้อมแล้วยกมือลูกนี่ข้างหลังโอ้ยตื่นเต้นลูกนะพร้อมแล้วลูกไม่ต้องโดดนะลูกไม่ต้องโดดเออมาลูก ใครพร้อมแล้วพร้อมนะลูกนะหายใจเข้าลึกๆลูกแล้วก็กลั้นหายใจนะลูกนะไม่ต้องหายใจออกไม่ใช่ลูก <laughs> หยอกลูกนะเออหายใจเข้าลึกๆลูกเดี๋ยวหนูจะได้ใช้พลังปอดนะลูกมาลูกท่องสูตรคูณพร้อมครูลูกไปลูกหนึ่งคูณสองเป็นสองลูกสองคูณสองเป็นสี่ลูกสามคูณสองเป็นหกสี่คูณสองเป็นแปดห้าคูณสองเป็นสิบหกคูณสองเป็นสิบสองลูกเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่แปดคูณสองเป็นสิบหกและตัวสุดท้ายลูกตอบครูลูกเก้าคูณสองเป็น สิบแปดลูกเก่งมากโอ้โห ปรบมือลูกข้างหลังเสียงเกลียวกราวนะเมื่อกี้ลูกโอ้โห สุดยอดมากข้างหน้าเป็นไงลูกไม่ทันเลยทีเดียวเห็นไหมลูกข้างหลังเป็นไงมันมากลูกนะเมื่อกี้นะลูกนะเออข้างหน้าทันไหมลูกทำหน้ามึนๆลูกไม่มึนนะลูกทันไหมข้างหน้าทันไหมลูก อ่าทันโอเคนะลูกนะเออ อันนี้คือสูตรคูณแม่อะไรลูกแม่สองแต่ถ้าครูท่องเร็วๆนะลูกนะข้างหลังพร้อมไหมลูก พร้อมนะ ไปเร็วๆนะลูกอีกสักทีนะลูกอีกสักทีนะหนึ่งคูณสองเป็นสองสองคูณสองเป็นสี่สามคูณสองเป็นหกสี่คูณสองเป็นแปดห้าคูณสองเป็นสิบลูกหกคูณสองเป็นสิบสองเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่แปดคูณสองเป็นสิบหกสุดท้ายลูกเก้าคูณสองเป็น สิบแปดเก่งมากอือหือชื่นใจลูกนะอ่าหายเหนื่อยเลยลูกนะเออเมื่อกี้คือสูตรคูณแม่อะไรลูกแม่สองย้ำไปแล้วว่าสูตรคูณแม่สองเพิ่มทีละเท่าไหร่ลูกทีละสองลูกขออีกสักแม่ได้ไหมลูกแม่เอออีกได้นะลูกนะมาดูลูก ขออีกสักแม่แล้วกัน อ่ะขอแม่สามอีกแม่นะครับมาดูครับแม่สามนะฮะเมื่อกี้จากเราเจอแม่สองไปแล้วก็คือเพิ่มทีละอะไรเพิ่มขึ้นทีละสองนั่นเองทีนี้แม่สามครับก็จะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เอ่ยข้างหลังตอบครูลูกเออเพิ่มขึ้นทีละสามลูกมาดูดังนั้นจากสามไปหกเพิ่มสามลูก หกไปเก้าก็เพิ่มสามตัวนี้ก็เพิ่มอีกสามแล้วมันจะเพิ่มทีละสามไปเรื่อยๆโอเคไหมลูกซึ่งต่อจากเมื่อกี้เลยนะครูจะพาท่องแล้วนะครับโอเคนะมาดูลูกอ่า แม่สามลูกท่องว่านี่ตัวนี้ลูก หนึ่งคูณสามเป็นสามลูกต่อไปสองคูณสามเป็นหกลูกไปต่อลูกสามคูณสามเป็นเก้าสี่คูณสามเป็นสิบสองลูกต่อนะห้าคูณสามเป็นสิบห้าลูกหกคูณสามเป็นสิบแปด เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดลูกเหลืออีกสองอันลูกไปลูกแปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่และสุดท้ายลูกเก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ดอ่ เวอร์ชันนี้ทันไหมลูกโอเคนะลูกนะเออได้เนาะ ถ้าทันตรงนี้เดี๋ยวขอไปต่อลูกรอบนี้จะไวขึ้นครูขออีกสองรอบลูกมาลูก ขออีกสองรอบนะลูกนะเออสองรอบทีนี้จะเริ่มไวขึ้นนะลูกมาไหนเมื่อกี้ท่องจากแม่สองมาได้แล้วถูกไหมลูกทีนี้มาดูแม่สามลูกโอเคนะข้างหลังพร้อมไหมลูกเอ้ยพร้อมแล้วลูกนะข้างหลังลูกมาลูกดังนั้นมาดูลูกอ่ะท่องพร้อมครูนะลูกขอสองรอบลูกสองรอบพร้อมไหมพร้อมลูกมาลูกหนึ่งคูณสามเป็นสามลูกสองคูณสามเป็นหกสามคูณสามเป็นเก้าลูกสี่คูณสามเป็นสิบสองห้าคูณสามเป็นสิบห้าหกคูณสามเป็นสิบแปดเจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดลูกและสุดท้ายลูกโทษแปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่แล้วก็เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ดลูกทันไหมลูกข้างหลัง เอ้ยข้างหลังออกทันอยู่โอเคไหมลูกถ้าได้ตรงนี้นะอ่ารอบนี้ขออีกหนึ่งรอบสุดท้ายลูกโอเคไหมลูก พร้อมไหมข้างหลังข้างหน้าลูกพร้อมไหมลูกเออพร้อมนะลูกนะมาลูกดังนั้นนักเรียนมาฟังครูนะลูกขอรอบสุดท้ายลูกรอบนี้ถ้าได้อ่าที่เหลือเดี๋ยวครูให้ไปฝึกท่องมาโอเคนะครับมาดูลูกขออีกหนึ่งรอบลูกมาลูกหนึ่งคูณสามเป็นสามลูกสองคูณสามเป็นหกลูกสามคูณสามเป็นเก้าสี่คูณสามเป็นสิบสองห้าคูณสามเป็นสิบห้าหกคูณสามเป็นสิบแปดเจ็ดคูณสามยี่สิบเอ็ดลูก แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่และเก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ดลูกเก่งมากปรบมือรัวๆ โอ้โหข้างหลังสุดยอดมากลูกข้างหน้าเป็นไงลูกข้างหน้าก็ทันใช่ไหมลูกเออแต่ข้างหน้าไม่ค่อยมีเสียงลูกนะดังข้างหลังเสียงดีกว่าโอเคไหมลูกดังนั้นตอนนี้ครูพาหนูท่องสูตรคูณไปแล้วกี่แม่ลูกสองแม่คือแม่สองกับแม่สามนั่นเองโอเคนะครับเหลือกี่แม่ลูกแม่สี่แม่ห้าแม่หกแม่เจ็ดแม่แปดและแม่เก้าตรงนี้ลูกครูฝากให้หนูไปท่องเพิ่มเติมโอเคไหมลูกนี่ตรงนี้นะไปท่องเพิ่มเติมมานั่นเองโอเคนะฮะ ดังนั้นไปท่องนะลูกฝากไว้นิดนึงนะโอเคนะสำหรับวันนี้สูตรคูณลูกเออวันนี้ไม่ได้ยากลูกนะไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากโอเคนะแค่มาท่องสูตรคูณพร้อมกันดังนั้นครูฝากให้หนูไปท่องเป็นการบ้านนะลูกแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอครูณเด่นใหม่อ่าครั้งนี้มีคำถามไหมลูกข้างหลังลูกมีคำถามไหมลูกไม่มีเนาะข้างหน้ามีไหมลูกอ่าถ้าไม่มีครูฝากหนูไว้นิดนึงนะลูกคนที่จะไปทำตัวนี้เพิ่มเติมมานะลูกในหนังสือของอักษรเจริญทัศน์ป สอง เล่มที่เท่าไหร่นะลูกตอบครูลูกเล่มที่สองนั่นเองลูกแล้วครั้งนี้ครูทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะไว้พบกับครูณเด่นใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายลูก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education